ฟุตซอลไทยดวงเฮงสุดๆเลย การจับฉลากฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ไทยนะจับอยู่กลุ่มที่สายเบากันเลยเดียว เจอกับเวียดนามคูเวตแล้วก็เลบานอนทำให้คอมเมนต์ชาวเวียดนามนะมีการพูดถึงว่าไทยนะก็ไม่ค่อยเหมือนสมัยก่อนแล้ว สามารถเอาชนะไทยแบบสบายๆ เอาเลยครับทุกท่าน วันนี้แอดนั้นจะเอาข่าวสารเกี่ยวกับฟุตซอลทีมชาติไทยมา แล้วสำหรับวันนี้นะครับ มีการจับฉลากชิงแชมป์ฟุตซอลเอเชีย 2026 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ไทยนะได้อยู่กลุ่ม D กันเลยทีเดียวนะครับ ไทยนะอยู่ร่วมกับกลุ่ม B ร่วมกับเวียดนาม คูเวต และก็เลบานอน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักมาก ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มอื่นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างดีกันเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มอื่นนี่หนักกว่าเยอะเลย ดูอย่างกลุ่ม A ก็มีอินโดนีเซีย อิรัก คีร์กิสถาน ก็เกาหลีใต้ กลุ่ม B นะก็มีไทย เวียดนาม คูเวต ก็เลบานอน กลุ่ม C นะหนักกันเลยเดียวนะครับ มีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งอุซเบกิสถาน แล้วก็ทาจิก็ออสเตรเลีย แล้วก็กลุ่ม D ก็มีอิรัก อัฟกานิสถาน ซาอุอาระเบีย ก็มาเลเซีย ซึ่งทั้ง 3 อาเซียนนั้น เรานั้นน่าจะเจอกับศึกที่เบากันเลยเดียวนะครับ เพราะว่าอยู่ร่วมกับเวียดนาม คูเวต ก็เลบานอน แล้วสำหรับการเจอเวียดนามในครั้งนี้เรานะไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าในปีแล้วในศึกอาเซียนครับ เรานะก็แพ้ให้กับเวียดนามก็อินโดนีเซีย และศึกความมันในครั้งนี้ก็จะเป็นศึกการดวลของญี่ปุ่นกับอุซเบกิสถาน ซึ่งทั้งสองทีมนี้เป็นทีมระดับเต็งแชมป์กันเลยเดียวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเพิ่มทวีคูณความมันขึ้นอีก แล้วสำหรับรอบ8ทีมสุดท้ายนั้น กลุ่ม A ก็จะไขว้อยู่กลุ่ม B กลุ่ม C ก็จะไขว้อยู่กลุ่ม D นะครับ ถ้าเกิดฟุตซอลทีมชาติไทยนะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เจอกลุ่มของอินโดนีเซีย ถ้าเกิดเจอกับอินโดนีเซียนี่ก็ทวีคูณความมันขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าอาเซียนนะแทบยอมกันไม่ได้กันเลยเดียว เอาละครับทุกท่านเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันเลยนะครับ ว่าคอมเมนต์เวียดนามนะเขาจะดุเด็ดเผ็ดมันกันแค่ไหนในการพูดถึงฟุตซอลทีมชาติไทย คอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านแรกเลยครับ เวียดนามนะสมัยก่อนนะสู้กับไทยไม่ได้ แต่ในตอนนี้นะทีมชาติไทยนะอ่อนลงเยอะเลย ในตอนนี้นะเวียดนามคงเอาชนะไทยแบบสบายๆ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฟุตซอลทีมชาติไทยในปีที่แล้วนะแพ้กับเวียดนามนะทีมของเขานะก็ไม่ได้แข็งแกร่งต่อไปแล้ว ทีมชาติไทยนะก็ไม่ได้พัฒนาถึงขนาดสมัยก่อน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ คนนี้บอกว่าไทยนะก็มีดีบ้าง แต่ในตอนนี้ฟุตซอลไทยนะก็ไม่ใช่ดีเหมือนสมัยก่อน แต่พวกเขานะก็ยังดีกว่าเวียดนามในตอนนี้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ แต่ในตอนนี้นะพวกเรานะกินไทยได้แบบสบายๆนะ เพราะว่าปีที่แล้วทั้งฟุตซอลชายฟุตซอลหญิงของเวียดนามนะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ทั้งคู่เลยนะ ไทยนะอย่าประมาทเวียดนามไป คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ ดีแล้วที่พวกเรานะไม่อยู่กลุ่มอื่น พวกเรานะอยู่กลุ่มไทยนะสายง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในกลุ่ม B ที่เราอยู่นะโคตรหวานเจี๊ยบเลย พวกเรานะแค่กลัวประเทศไทยก็พอแล้ว นอกนั้นนะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมาครับศัตรูที่แท้จริงของเรานะไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เรานะเจอกับไทยนะโคตรเบื่อเลย ไม่รู้ว่าผลแพ้ชนะจะเป็นยังไง แต่ก็ขอให้ทำเต็มที่นะอาเซียน คนนี้มีการบอกไทยว่าไทยนะช่างน่าสงสารเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยนะช่างน่าสงสารเหลือเกินนะที่เจอกับเวียดนามในตอนนี้ ไทยนะจะร้องไห้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ โอ้ โอกาสที่เอาชนะไทยครั้งหนึ่งมาแล้วนะเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับ มุ่งมั่นที่เอาชนะทั้งไทย ทั้งคูเวต ทั้งเลบานอนก็เถอะ ไทยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ คราวนี้แหละผมอยากให้เวียดนามนะละเอียดกว่านี้ทำให้ไทยน่ะกลัวไปเลย คอมเมนต์เวียดนามต่อมาครับได้กล่าวว่าการโชว์ศักยภาพในการแข่งขันในหมู่บ้านของเรานะในการเอาชนะไทยในปีที่แล้วมันเป็นภาพลวงตาเท่านั้น แต่สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มันคือระดับภูมิภาค ซึ่งการแข่งขันของหมู่บ้านกับภูมิภาคนะมันต่างกัน พวกเขานะนำทีมสำรองมาแข่งหมู่บ้าน พวกเขานะก็แพ้ แต่ในตอนนี้นะพวกเขานะคงนำทีมที่เก่งที่สุดนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมาฟุตซอลทีมชาติไทยนะคงไม่ประมาทเวียดนามกับอินโดนีเซียอยู่แล้ว เพราะว่าเขานะเคยเจ็บปวดกับเวียดนามในการแข่งขันอาเซียนมาครั้งหนึ่งแล้ว พวกเขานะแพ้คาบ้าน พวกเขานะคงปวดใจแย่เลย คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า มันช่างเอร็ดอร่อยเหลือเกินนะ ดูเหมือนว่าในครั้งก่อนพวกเรานะเคยเอาชนะประเทศไทยในคราวแล้ว แต่ในคราวนี้นะก็คงเป็นเช่นกัน คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ เวียดนามนะความฝันคือรอบก่อนรองชนะเลิศ พวกเรานะอยากเข้ารอบรองชนะเลิศ พวกเรานะไม่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศมากี่ปีแล้ว คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ เอาเลยเอาเลย ฟุตซอลมาเลเซีย ฟุตซอลเวียดนาม ฟุตซอลไทย ฟุตซอลอินโดนีเซียนะพวกเรานะระดับอาเซียนนะพวกเรานะสู้อยู่แล้ว แต่ทีมชาติไทยนะน่าจะแพ้เวียดนามนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ การคาดการณ์ผู้ชนะนะในตามความคิดของฉัน กลุ่ม A นะน่าจะเป็นอินโดนีเซียอันดับ 1 อิรักนะเป็นอันดับ 2 ส่วนในกลุ่ม B ก็จะมีประเทศไทยเป็นอันดับ 1 ส่วนเวียดนามนะเป็นอันดับ 2 ส่วนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคงชนกันมันน่าดูระดับอาเซียนด้วยกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ อย่าพูดว่าพวกเราเน่ะเคยเอาชนะประเทศไทยในคราวแล้ว แต่เวียดนามในบางครั้งนะก็ต้องระวังไว้ให้ดี เพราะว่าฟุตซอลไทยนะยังไม่เอาจริงถึงขนาดนั้น พวกเขานะมักจะเป็นภาพลวงตาอยู่เสมอนั่นแหละ พวกเขานะทำเป็นเรื่องตลก ลองจินตนาการดูซิว่าพวกเขานะถ้าเกิดเอาตัวครบมาเวียดนามนะจะเป็นยังไง คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ แล้วในตอนนี้ฟุตซอลไทยนะมีผลงานอะไรบ้างถ้าเกิดเทียบเท่าเวียดนาม ในทัวร์นาเมนต์ของเอเชียบ้างละในตอนนี้แพ้ก็คือแพ้ชุด 1 ชุด2นะมันคือเหมือนกัน อย่าไปโทษทีมเลยว่าทีมเรานะสามารถเอาชนะทีม B ของไทยได้ พวกเรานะเอาชนะทีม A ทีม B ทีมอะไรก็ช่าง พวกเรานะคือชนะก็คือชนะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับสถานการณ์ไทยในตอนนี้ในเรื่องฟุตซอลกำลังโดนอินโดนีเซียรังแกกำลังโดนเวียดนามกับอินโดนีเซียนะรังแกอยู่เลย ฟุตซอลของทีมชาติไทยเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยพัฒนามากเหมือนสมัยก่อนหรอก ระดับของไทยในตอนนี้นะก็ย่ำอยู่กับที่แล้ว ในขณะเดียวกันประเทศอื่นนะก็มีการลงทุนช่องว่างมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว อย่าพูดว่าเวียดนามนะจะแพ้ไทยเลยจะแพ้ไปตลอดกาลดูฟุตซอลสิใครนะก็มีแพ้มีชนะได้ ก็บอกว่าไทยนะเจอระดับเอเชียนะไทยนะสามารถเอาชนะเราได้เหมือนสมัยก่อนหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวนี้นะไทยนะสามารถเอาชนะเวียดนามเหมือนสมัยก่อนได้ไหมเรานะมารอดูกัน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะทีมชาติไทย แล้วก็รวมกับทีมชาติเลบานอนด้วยที่พวกเราเนี่ยเจอกันบ่อยเหลือเกิน คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า อย่างน้อยก็มีทีมอาเซียนตั้ง4ทีมนะที่มาเข้ารอบในครั้งนี้ แต่มาเลเซียอาจจะอยู่กลุ่มยากหน่อย ยังมีเหลืออีกมากมายเลยนะที่มาเลเซียน่ะจะเป็นอันดับโลกได้ ถ้าเกิดเขานะยังมีผู้เล่นอาร์เจนตินาอยู่ แต่กับเวียดนามที่เอาชนะไทยนะอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่เวียดนามนะเคยเอาชนะประเทศไทยมาแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในฟุตซอลเวียดนามในตอนนี้คงเอาชนะประเทศไทยไม่ได้แล้ว และพวกเราเนี่ยก็จะเป็นอันดับ2เวียดนามนะก็จะเป็นอันดับ2ของกลุ่ม B แล้วมาเจออันดับ1ของกลุ่ม A พวกเราน่ะคงมาไกลแค่นั้นแหละ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ ในครั้งล่าสุดเวียดนามน่ะเอาชนะไทยไม่ได้นะ แล้วในส่วนคราวนี้ก็คงเอาชนะประเทศไทยได้เหมือนกันนั่นแหละ ในซีเกมก็เหมือนกัน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ นี่เป็นครั้งแรกของฟุตซอลของเวียดนามใช่ไหมที่อยู่กลุ่มเดียวกับประเทศไทย แล้วนี่ก็เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายแล้วครับจากคอมเมนต์แฟนฟุตซอลเวียดนาม การจับฉลากมาอยู่กลุ่มเดียวกับไทยโต๊ะแห่งความตึงเครียดอ่ะมันตึงเครียดใช่ไหมเนี่ย จบไปนะครับทุกคนกับคอมเมนต์ชาวฟุตซอลชาวเวียดนาม หลังจากแฟนๆเวียดนามอ่ะอาจจะมีความหวังอยู่นะครับที่จะเอาชนะประเทศไทย เพราะว่าในปีที่แล้วฟุตซอลทีมชาติเวียดนามอ่ะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้นะครับ แต่ในคราวนั้นนะครับที่ฟุตซอลไทยนะแพ้เวียดนามคือการใช้ชุดผสมนะครับก็เลยทำให้แพ้เวียดนามไปในศึกฟุตซอลอาเซียนคัพในครั้งนั้นนะครับที่แพ้ทั้งเวียดนามที่แพ้กับอินโดนีเซียไป แต่ในคราวนี้ก็ยังมาเจอเพื่อนบ้านอาเซียนอีก ซึ่งเจอในศึกฟุตซอลเอเชีย 2026 ที่ประเทศอินโดนีเซีย จะทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับในปี 2569 เรานะมารอเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอนนั่นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม และสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน